ใช่
มากัดกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
มันเป็นหมากัดกู
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยกวางกวาง
เฮ้ย
เฮ้ย
กัดโคตรแรงอะ
เฮ้ยไม่ได้ปรับจะไม่ได้ปรับกล้องยังไม่ได้ปรับกล้องใช่ใช่
เปิดเพลง ไอ้โต้งไอ้โต้ง ไอ้เหี้ย
ใช่ว่ะ
กัดโคตรแรงอะ
ไม่ได้ปรับกล้องยังไม่ได้ปรับกล้อง
มันจะมากัดกูแทนใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เปิดคลิปแล้วเดินดีเข้าไปฮะ
ไปแล้วขึ้นภูเขาก่อนแล้ว
ก้าวไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับเรามาเจอสัตว์ชนิดหนึ่งครับเป็นกวางโอ้ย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 
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เออมันโดนกัดอย่างเดียวเลย
โดนเจ้าป่าไล่โดนเจ้าป่าไล่
ช้าอยู่นี่ช้า
ช่วยด้วย
เฮ้ยเราไป เราไปหา
ช่วยด้วย
ตองวิ่งมา
ไหน
ตองเห็นกูไหม
เอ้ยแล้ว มันไล่มาแล้ว
วิ่งมาหายก้าวเร็วเร็ว
อยู่นี่อยู่บนเนี้ย
เร็วเร็ว
มันตามมาแล้ว
มอนมอนไหนต้อง
ใช่มันตามมาแล้ว
มากัดกู มากัดกูไอ้เหี้ย
มันตามมาแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
มันตามมาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตามมาแล้ว
รันเยติรันรันเยติรัน
เยี่ยมันตามมาจริงด้วย
ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยชายมันช้างอ่ะรอดแล้วรอดแล้วชายรอดแล้วเฮ้ยรีวิลเลอร์ติดหน้าจอด้วย
เอ้ยไป
เฮ้ยเฮ้ยคนน่ากลัวเลย
เราไปดีกว่า
เฮ้ย
น่ากลัวจังวะ
มันตามมาแล้ว
ไม่อันนี้แค่ตอนเช้ามึงรอดูตอนกลางคืนเว้ยตอนกลางคืนมันจะมีปีศาจเป็ด
หาบ้านอยู่ งั้นงั้นหาบ้านอยู่เลย
อุ้ยชายแล้วด้วยชายเสียงโคตรน่ากลัว
มึงมึง มึงมึงตัดไม้แล้วมึงเอามาสร้างเป็นที่สูงๆเลย
ช่วยช่วยช่วยกันตัดไม้ก่อนสร้างบ้านสร้างบ้านตัดไม้ช่วยกันตัดไม้ก่อน
อยู่อยู่นี่ดีกว่าอยู่บ้านบ้านต้นไม้
ไม่กูแนะนำให้ต่อไปบล็อกสูงๆนะเว้ยไปแบบไปบ้านสูงๆเลย
ใช่
แต่เราจะไม่มีถ่านนะมีไฟนะ
ไอ้กูโดนผีบังตากูไม่เห็นใครเลย
ไม่ใช่เหรอ ผีบังตา
ไม่เห็นได้ไงวะ
มึงไหนกันหมดเนี่ย
ใช้ไหนใช้
อยู่ที่เดิมอ่ะ
ใช้นี่ก่อนใช้นี่ก่อนใช้
มันทำไมมันไม่เห็นชื่อวะ
ใช่มันเป็นความหลอนของผีอะ
ไม่อันนี้เกมผีมันปรับให้ไม่เห็นชื่อเพราะว่ามันจะส่งไอ้ Herobrine ออกมาเว้ย
ใช่เหรอ
โอ้โหส่งฮีโร่บายแม่งคงไม่ตายกันแล้ววะ
ใช้ไหนเอ้ยใช้นี่ใช้
มันจะเป็นตัวที่เหมือนพวกเราแต่มันจะว้างมาด้านหลังแล้วก็ jump scare เลย
นี่เราก็ตายเอ้ยเราต้องเลี้ยงเลี้ยงหมาเป็นเพื่อนเรานะ
มันจะฆ่าเราไหมเนี่ย
ไม่กูแนะนำให้ตัดไม้ที่สูงเว้ยกูแนะนำเลย
ฮีโร่บาย
ใช่
กูเคยเล่นกู
เฮ้ย
จริง
เคยเล่น mod นี้มาก่อน
งั้นงั้นเรารีบตัดต้นไม้ซะ
I play the game for for อะไรนะมันมันมันหมุนติ้วๆอุ้ยใช่เขาจะเอาเลือดออกจากหน้าจออย่างงี้ยังไง
ฮะ
เขาโดนเลือดเลือดมันบังหน้าจอเขาอยู่
อ๋อเกมมันเป็นปกติเว้ยเฮ้ย
ชายอย่าพูดอย่างนั้นดิชายจ่าเฮ้ยดิ มันน่ากลัว
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ ใช่ เฮ้ยไปแล้ววิ่งกันแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส มันมาง่ายวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใช่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
มันมาง่ายวะไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มา
เฮ้ย เฮ้ยใช่ ใช่ใช่
วะ
ไอ้เหี้ย
วะ วะ
กูตัดไม้กันอยู่เวียนมึง
เฮ้ยเสียงแบบ
ตามเว้ยกูวิ่งเลย
โอ้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนเสียงแบบโอ้แล้วก็วิ่งหนีเอ้ยใครอยู่ข้างบนเคยต่อบล็อกอยู่นะก้าวอะ เฮ้ยมันวิ่งมาผูวิ่งสวนทางมาเลย เฮ้ยสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยคัสซิดึงเลย
อยู่ไหนกันเนี่ยทำไมกูชอบไม่เจอห้องวะ
ชายเขาก็หลงเหมือนกันเลยชาย เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขึ้นขึ้นมาจุดสูงสุดอ๋อนี่ไงกูเจอละ
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วหาแล้ว
หาก้าว คือหมาก้าวอยู่เขาเจอแกะสีชมพูอ่ะโคตรน่ากลัว
ไอ้ตรงค่าแก่ตรงค่าแก่ซะ
ก็ไม่ฆ่าค่อยฆ่าก็ได้ก้าวเราไม่จำเป็นต้องการเนื้อ โคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยแบบร้อนยี่ที่ร้าน
สะดุ้งเลย
ไม้มาห้องค้าไม้แล้วขึ้นไปไปบนบนสุดเลยเว้ย
คลาสสิก
เหี้ยเหี้ย เหี้ยเริ่ม เริ่มไม่สุก
แพ้ไปสี่ศูนย์ได้แพ้ไปสี่หนึ่ง
ไอ้ตรงมันอยู่นี่ตรง ไอ้ตรงมันอยู่นี่ตรง
อยู่นี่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 
เออมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ครับ น่าจะไม่มีโอกาสเข้ารอบแล้วมั้งครับตกรอบแล้ว ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่บอกเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ
กูตกใจอยู่ดีมันก็มาเหี้ย
เขาเห็นมันเห็นมันกระโดดไว้คือตอนแรกอ่ะเขาเปิดเสียงไว้อยู่นิดนึงใช่ไหมแล้วแบบใช่บอกเฮ้ยปุ๊บแล้วเสียงอ่ะโอ้โหมันก็มันโคตรน่ากลัว ครับ
มึงลองเปิดเสียงสุดแม่งโคตรหลอนอะ
ถ้าเขาเปิดเสียงสุดแต่ใช่เสียงเกมก็จะไม่ได้ยินเขาก็จะตาย
มันมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงกระดิ่งของไอ้กวางด้วยอะ
โอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกวางกวางกวาง
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน
กวาง
ฆ่ามันฆ่ามันเจ้า ช่วยฆ่ามันช่วย ช่วยฆ่ามัน
กูจะฆ่ามันได้ยังไง
เฮ้ยมันกลัวเราเรามีอาวุธ
หลอน เฮ้ยกูไปแล้ว
มีอาวุธแต่เราไม่สู้
เชี่ยเชี่ยกูไปแล้ว
มันไปแล้วเหรอ
เชี่ยกูไปแล้ว เชี่ยกูไม่กูกูตอนนี้กูขึ้นบ้านแล้วตอนนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เปิดเสียงสุดมันโคตรหลอนอะ
เฮ้ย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 
ไม่กูแนะนำ
เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยกลัวกลัว
ใช้ใช้ ใช้มา
ไอ้ต้น
ใช้มา ใช้มาใช้
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย
อยู่ด้านบนอ่ะ
อืม
เฮ้ยใช้มันขึ้นมาแล้ว
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีโคตรน่ากลัวสะดุ้งแล้วเอ้ยใครได้ต่อบล็อกมาได้โอ้โหอยู่บนสุด
โอ้ย ไอ้เหี้ยเสียงอย่างดัง
เฮ้ยโคตรน่ากลัวมันแบบ
เอ้า
โอ้
ทำไมมันทำไมมัน ทำไมมันค้างๆวะ
เฮ้ยเหมือนกัน มันโหลดผีหรือเปล่า
ใช้ขึ้นมาทางนี้ใช้กูต่อบันไดให้แล้วใช้
เฮ้ยใช่ ช่วยหน่อย รอดไว้หน่อยมันเหลงอยู่
ตรงเราควรไป
ฮะ
เราควรจะวิ่งไปแล้ว
เราต้องไปด้วยกันนะ
ออกมาน่ะ
เจ้า
ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองหน้าตัวเอง เราต้องขุดไม้เยอะกว่านี้นะ
เอ้าทำไมมันกินแอปเปิลแล้วมันออกมาแล้ว
ต้องแกได้เปิดเสียงสุดไหมเนี่ย
ไม่ได้สุดเขาเปิดเสียงเบาๆถ้าเกิดเขาเปิดเสียงสุดเขามันจะอันนั้นมันจะอะไรนะ เสียงเกมมันจะดังเกินไป
อ๋อ
ไม่ไอ้กวางไม่น่ากลัวว่ะ
ใช่ไหมเขาเปิดเสียงเบามากๆแต่เขาก็มันก็ยังได้ยินเสียงแบบโคตรของโคตรดังเลย
ไอ้ยัง
ตรงข้างหลัง
อะไรอะไร
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังกวางอะ
ไม่น่ากลัวว่ะ
เฮ้ย ชายเขาค้างเลยชาย อู้เสียงโคตรดังเลย พอขุดหน่อยเดี๋ยวเขาขุดขุดดินเยอะๆไปให้
อย่าลืมสร้างบันไดด้วยนะ สร้างบันไดด้วย
เหลือแต่เชื่อเลยชาย โอ้ยเหลือจะเชื่อมากแกะมันวาร์ปได้
เอ้ยอย่าลืมสร้างบันไดดิ
มันไม่ใช่แกะธรรมดา มันเป็นแกะสกิบิดี้อย่าลืมดิ
มันเป็นแกะตาขาว มันเป็นแกะ <laughs> แกะปีศาจ ถ้าเกิดเรามีถ่านแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเคยเล่นมา หรือไม่แล้วก็เอาไม้มาเผาเป็นถ่านได้นะ
กูรู้สาเหตุของความแหลกแล้ว
ที่เท่า คือตอนนี้เขารวบรวมหินประมาณหลายล้านอันเลย
คิดว่าเราจะรอดหรือไม่
ซึ่งเราจะไม่ตายแล้วเอาแต่รอดแล้วเอ้ยมันเริ่มมืดแล้วท้องฟ้ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วความตายมันเริ่มมาแล้ว
รีบรีบขึ้นมา พระจันทร์จะเป็นสีแดงรีบขึ้นมา
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> ใช่อะน้ำเสียงของคนเอ้ยเอ้ยเจอเขาเจอแร่อ่าแร่ทอง
ขึ้นยังไงวะ
เจ้ามาขุดแร่ทองหน่อย
ใช้ทำบันไดด้วยดิใช้
โต้มเชื่อกูเถอะ
ใช้ทำบันไดด้วยดิ
ฮะ
โอ้โห
ก้าวเขาเจอแร่ทอง
ใช้ไม่ทำบันไดอะ
ได้เลยเดี๋ยวธรรมดา
ไม่เราเราเดี๋ยวเราใช้ดินดินต่อไปไงเขามีดินอยู่ มหาศาล มามาเดี๋ยวเขาต่อทางขึ้นให้ หอเหี่ยว ก็อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันแล้วน่ะ
ขุดกันอยู่เนี่ย
ฉันไม่เข้า โอเค
ไม่น่ากลัวจังวะ
ใช่
ได้ ไม่ได้กินภาพไปแก่นั่นนะกูแบบอ้าย
ห่อ <laughs> ก้าวมันเริ่มมืดแล้วความตายมันเริ่มมาแล้ว
แป๊บนึงตรง กำลังใช้ความเร็วในการขุดอยู่
เฮ้ยเหลือจะเชื่อฉันเห็นดินมัน แมลงสาบใส่
ไอ้ตรงเร็วไอ้ตรงเร็วเร็วกว่านี้ตรง
รอก่อนก้าว
โอ้ ย
กำลังรีบอยู่
ไอ้ตรงไอ้ตรงเร็วมันมืดตรงตรง
<laughs> ก้าวใจเย็นก้าวใจเย็น
โอ้ ย
<laughs> อย่าล้นก้าว ล้นมันทำให้เราตาย
แป๊บนึง ขุดทางก่อนขุดทางก่อนขุดทางก่อน
<laughs> เฮ้ยสวยมากก้าว
ไอ้ตรง ไอ้ตรงเร็วกว่านี้ตรง
<laughs> ชายมันสร้างสูงจังวะเฮ้ยถ้ามันวิ่งพุ่งขึ้นมานะเราตายหมดแน่
ไอ้ตรง ตรง เดี๋ยวกูที่ เฮ้ย
<laughs> มันพุ่งมาแล้ว
มาแล้ว เสียงกระดิ่งมา
กระดิ่งเหรอ
มันจะเล่นเราไอ้มันจะเกย์แน่นอน
ไอ้ตรงเสียงกระดิ่งมาตรง
เราโบเลย เสียงกระดิ่งเก้ามันเป็นเสียงหลอกหลอกเฉยๆมันไม่มา
ใจมันมันเป็นความหลอกลวง
ใช่เราเราหลอนไปเอง
โอ้ยพระจันทร์จะขึ้นแล้วอ๋อ
เฮ้ยเก้าเฮ้ยเราไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบต่อเฮ้ยเราก็
ตรงแกะเต็มเลย
แย่แล้ว
ความตายจะมาแล้วตรง
เฮ้ยฉันต่อนานนะทำไมมันมันช้าจังวะ
แกะ เดี๋ยวจะถึงแล้วตรง
เฮ้ยได้เสียงโคตรน่ากลัวเลยเอากดผิด
กูมีอะไรจะบอก ถ้าถ้ามืดเมื่อไหร่อ่ะแกจะตาขาวทั้งหมดเลย
ไอ้ตรงเร็วไอ้ตรง ตรงเร็ว
มันมันกลายร่างแล้ว
รีบอยู่เก้า
มันกลายร่างแกหมดเลยแกทุกอย่างเป็นกลายร่างหมดแล้ว
รีบ
ตรงมัน
ใช่เหรอ
ไอ้ตรงมันมาแล้ว
โอ้
ตรงหันไปหาแกะสามตัวดิ
ไอ้เขาเตะทำไม เก้า
ตรง
กู ดูมันมองดูมันมอง เฮ้ยมันแบบ
ตรงฉันขอโทษตรง ตรงฉันขอโทษ
คนน่ากลัวก็ตีจะไปใจฉันกลัวเลยเกวาดกลัวเลย
เฮ้ยไปตรงฉันขอโทษไปตรง
ไม่เป็นไรก้าวอย่างน้อยของก็ไม่แตกอะ เฮ้ย
มันผิดพลาดมันพลาด
เดินลงไปอะเห็นผีอะก็จ้องแบบ <laughs> ตายได้เลยนะ โอ้โห
เฮ้ยถึงแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยเอ้ยฟาวาโลนคืออะไรวะชาย
เออมันคืออะไรวะ
ใช้ก่อการร้ายเหรอ
หัว
เมลวิง
ท่าเต้นท่าเต้น
อ๋อเมลวิง เฮ้ยชี้
ตบมือเลยตบมือตบมือ
เราต้องรีบสร้างแล้ว เฮ้ยใครมีใครมีไม้เยอะๆบ้างเอ้ยเรา มีไม้นั่นยังไม้ที่แบบยังไม่ได้ประดิษฐ์อะทำเป็นไม้ใหญ่อะ
อาวุธ
กูมีไม้กูมีไม้ห้าอันอะเอาปะ
โอ้ดาบ เอาดาบไปตรง
ขอขอไม้นั่นหน่อยดิไม้ไอ้ที่นั้นเอาไปเป็นฐานฟืนได้นะ
ตรงเอาดาบไปตรง เอาดาบไปเอาดาบไปเอาดาบไป
โอเคโอเค
เอาไม้ไหม
เออไม่ได้ไม้เนี่ยใช่ฉันก็ต้องการไม้ที่แบบ
ใช้
ยังไม่ได้นั่นอะ
เอาดาบใช้ใช้เอาดาบไป
แย่แล้วใช่เราผิดพลาด
ใช้เอาดาบไปใช้
อู้
อุ้ย thank you
ชายดูข้างล่างเลย
โอ้ไม่มี skeleton ด้วย
ต้องเก๋อยู่แน่เลยตรงนี้พวกนั้นอะ
<laughs> กระดูกทรงเอ อุ้ยดูทั้งนั้นดิว่าจันสีแดงอะ
อย่าล่วงก็พอ
อยากเกรียนกันแล้วกัน
มันขึ้นมาแล้ว อาจารย์ขึ้นมาแล้ว
<laughs> หมูตาแดง
อืม
โอ้แย่แล้ว
แค่มองพระจันทร์ก็รู้ว่ามันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นใช่ไหม
เฮ้ยทำไม skeleton มัน T-pose เดินเล่นกันนะ
แป๊บนึงนะ
โคตรน่ากลัว
สร้างบ้านดีๆก่อน
ดูแกดิมันมองเราด้วยความเป็นมิตรเลยนะเว้ย
ไหนวะเราต้องวิ่งไปหามัน
เฮ้ยมันหันหลังแบบนั้นอาจจะเป็นแกะปกติ
โอ้โอ้
แต่ว่ากูว่าแกะไม่น่าวาร์ปนะเพื่อน
<laughs> จริงเหรอชายโอ้ย มันอาจจะมันอาจจะแบบ error ก็ได้เกมมันจะ bug ก็ได้ชาย
ทำไมแกะตักหัว มึงระวังมี Herobrine jump scare มึงด้านบนนะเว้ย
<laughs> ทำไมเชื่อ
มึงจำไอ้ตัวที่กูบอกให้ไปตามหาได้ปะ
อ่า
ที่นั่นอ่ะ มันจะมาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงมันจะเป็นแค่เทปประกาศเฉยๆเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะกูเลยบอกให้มึงกูเลยบอกให้พวกมึงเปิดเสียงกันไง
ใช่อะ
เสียงกระดิ่งมาเสียงกระดิ่งมา
ใช่อะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ Herobrine Herobrine อยู่ข้างล่างเมื่อกี้
ว่า ไหนวะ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 
หายไปแล้วหายตาแดงๆด้วยชุดสีขาวๆอ่ะ
เอ้ย
ถ้าไปมองมันมันจะหายนะเว้ยปกติอะ
เราก็อย่าไปมองมันเลย เขาไม่ทำอะไรหรอกเราไม่ไป
ถือดาบไว้ถือดาบไว้
<laughs> มันจะลนตีเลยหรือก็ตกไปตายหนึ่งคนน่ะ หรือจะแกหรือจะฉันนะที่จะตกไปตายแน่
น่ากลัวว่ะ
อ่าเขามีกล่องไว้แล้วกล่องไว้ใส่ของ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เขาไม่ได้ยินเสียงเขาปรับเสียงโคตรโคตรเบาอะ
ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้
มันไม่มีเสียงหรอกครับอัตลอนไปเอง
เสียงมันคนกรี๊ดเมื่อกี้
กูแนะนำให้ปรับเสียงนะเว้ย สำคัญมากแบบที่เนี้ย
ทำไมวะ
ตรงไอ้ตรงงร่วงตรง
โอ้ เขากลัวมากเลย
จะมีอาชีพอะไรที่มันจะบอกว่าแอนเพย์สักอย่างเว้ยถ้ามึงถ้าแบบ
ได้ยินเสียง
มันจะพามึงเล่นเกมทันทีเลย แต่มึงจะได้ยินเสียง
In play the game
แอมไม่สปีเกม
โอ้ยตรง ไอ้ตรงนู้นข้างล่างอะถ้ามึงร่วงไป
ไม่ได้เกิด
อืม
ถ้าเราเจอ พี่ลูกป่ายก็บัตจะมีคนใดคนหนึ่งสะดุ้งโอ้โห skeleton บวกทอง creeper สองตัวด้านล่างโอ้โห
มันยังโหด
มันยังไม่มีตัวอะไรออกมาเว้ย แต่กูว่าเดี๋ยวก็มา เชื่อกู
เราอยู่มาแล้วคืนเดียวเองนะ
ยังไม่ถึง
ทำไมมันมี เค้กหมูที่เป็นกระดูก เฮ้ย มองหน้ากูเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
มันน่ากลัวว่ะ
ฉันกลัว
เฮ้ยกูแบบต้องการเลยเนี่ยมาเลยพวก
skeleton มันชูมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มีทีโพสต์ว่ะ
มึงคิดว่าถ้าเกิดมีตัวอะไรเข้าหลังจะสะดุ้งไหม
คือ สะดุ้งดิชายคือตอนนี้เขาปรับมุมมองแบบซูมออกอะโอเคมาเขาซูมเข้ากันแหละ คือเราควรปิดปิดกั้นทุกอย่างเพื่อไม่ให้ มีใครตกไปตายแถวนี้ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวไปเลยแมรี่
กูย่อเอากูไม่ตกแน่นอน
ใช่ พระจันทร์มันแค่สิ่งหลอกลวง
เฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปได้
เฮ้ย มันจะมี Skibidi มาฆ่าเราแน่นอน
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวไปเลยอานนท์
กลัวไปเลยอานนท์
อีกแล้วไอ้พวกเขา
โอ้ย
เฮ้ยแกะวาร์ปได้
โอ้ตกใจเลยตกใจชาย
เฮ้ยทำไมมันมันมันเริ่มวาร์ปได้วะ
โอ้ยชายคอใหญ่
เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นด้วย
ไม่น่าดินของฉัน
เอาเยอะเสียงกระดิ่งเยอะ
ใช่เสียงกระดิ่งเหรอ
มาลิตันโพนี่
แย่มากเลยนะคลิปนี้ออกมาแล้วเสียงดังอย่างเดียว
<laughs>
ทำไมคืนนี้มันผ่านไปนานนะวะชาย <coughs> ตอนเล่นพวกผีอ่ะมันทำให้เรากังวลเรื่องว่า มันจะโผล่มาตอนไหน
มันจะมันจะมีตัวหนึ่งที่เข้าหลังมึงเว้ยมันจะวาร์ปมาแกล้งมึงอ่ะ
ใช่อ่ะ
ซึ่งกูโดนไปสองครั้งละเมื่อเช้านี้เอง
โอ้โห
มันวาร์ปมาเฉย
เอาแค่มาทักทายเราก้าวไม่กลัวตกเหรอ
ๆไม่ ของฝาก
เอาดาบมาช่วยดีกว่าจะตกเดี๋ยวโดนฆ่าตาย อย่าถือดาบไว้ตอนอยู่ข้างเพื่อนระวังมือพี่ลั่นไปเอง
เสียงอะไรวะ
โอ้ย ดาวสวยจังวะ สักพักโผล่มานี่อะดาวสวยเหรอ ต่อยเลย
เฮ้ย
ปลอดภัยชายเขาต่อยแกออกไปข้างนอกว่าไม่แกตกไปตาย
โอ้ยใช่เหรอวะน่ะ
ใช่ใช่เพราะเขากลัว คือตอนนี้กลัวมากเลย อย่าต่อยนะชาย
เมื่อไหร่จะโผล่มาวะ
เมื่อไหร่มันจะเช้า
อยากเจอว่ะตรง
เจอปีศาจร้ายเหรอ <laughs> นี่ของไม่มีหรอกก็มีแค่เกลือ
มึงรู้ว่าการที่กูเปิดโทรสุดอะมันทำให้กูไม่ได้ยินเสียงเกมเลยเนี่ย
<laughs> มันจะมีเอา
ตกไปตกตก
ขุดเลย โอ้ย
เกือบหลุด
<laughs> รู้สึกกังวลไปอย่างมาก อะไรวะก้าว
เรากำลังตามหาคน
โอ้ย
น่าสงสัย
ใครกันแน่เราต้องอุดอะไรวะชาย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อะไรวะชาย
ไม่มันขึ้นหน้า jump scare เว้ยเป็นแบบผีโมโม่อะขึ้นใส่กูอะ
อุ้ยชายจะพูดดิชาย โมโม่คือผีแล้ววะ
เด็กรู้
ผีที่มันตาโตๆอะ
ไอ้ปากยาวๆอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เชี่ยมันขึ้น jump scare ใส่กูเลย
มันขึ้นเป็นภาพยังไงวะชาย
มันแบบขึ้นเป็นภาพอะแล้วแบบตัวเต็มๆอะ
โอ้ใช่ฉันไม่อยากเล่นเลย <laughs> ฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวใช่
ฉันรู้สึกกลัว
มันก็เป็นแค่ตำนานคิปปี้พาสต้า โง่ๆหนึ่งอันแต่อย่าไปท้าทายนะเราตายได้
คิปเปอร์วาร์ปได้
คือตอนนี้เขากลัวมากเลย
ทำไมทำไมซาวมันทำไมซาวมันเพิ่มขึ้นวะ
ฮะ
ซาวมันแปลกๆอย่าเชื่อใจซาวนะเว้ย
ตาใคร ทำไมเคโดอย่างเดียวเลยวะใช่
สาวแม่งเชื่อไม่ได้ กูไม่แนะนำสาวแม่งเชื่อไม่ได้
ใช่เขาไม่กล้าไปไหนเลยใช่ ทำไมเช้ามันนานกว่าตอนกลางคืนนะ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิกลางคืนมันนานกว่าตอนเช้าอยู่วะ แต่เขาเจอเนี่ย
มึงรู้ว่าถ้ามึงเจอแบบกูอ่ะมึงตกใจแน่นอนเว้ย
<laughs> ชายคงตายเลย
ไอ้มึงมึงได้ยินเสียงกรีดป่ะ
ไม่ได้ยินใช่เขาไม่ได้ปรับเสียงดังมากอะ ก็บอกว่าแกโดนอะ
ใช่กูโดนเว้ย กูจะแอบในตัวมึงถ้ากูโดนมึงก็ต้องโดนไปด้วยตรง
<laughs> อย่านะชาย <laughs> อย่านะชาย ตอนนี้คือเขาปวดฉี่ตอนนี้กำลังอั้นมาก ถ้าเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาโดน jump scare ในห้องน้ำก็คงสะดุ้ง เขาไปฉี่ก่อนนะเดี๋ยวมา
มึงลองเปิดซาวซาวเพลงซาวเสียงแค่ประมาณเกือบครึ่งก็ได้หรือเกินครึ่งก็ได้มึงจะได้ยินเสียง
มันคือฮีโร่บาย
เขาเปิดอ่ะอ่าประมาณนิดนึงละอ่ะ หวังว่ามันจะไม่ตาย
ก้าวเนี่ยกลัวจนตาโตเลยเนี่ยก้าวเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ เฮ้ยอยู่ข้างบนกัน
ไอ้แก้วตาโตเลย
อยู่ข้างบนกันไม่กลัวเหรอวะ
กูตกใจ มาไงวะ
คุยเขาปวดฉี่มาก
น่ากลัว
จะมาไหมครับเนี่ยอยากเจอว่ะ
<laughs> ใช่ อย่านะ <coughs> ฉันกลัวนะ
ฉันกลัว
ไอ้กลัว
มึงคิดว่าบ้านโซนๆเราจะเอาอยู่ไหม
ถ้าเกิดเราสร้างบ้าน แล้วแบบมีผีโผล่ตัวใหญ่มาตัวคงตาย
เมื่อไหร่จะมาวะ
คือ เมื่อไหร่มันจะเช้า
เอ๊ะ
พระจันทร์สีแดงไปแล้วเอายังไม่ไป เฮ้ยใครใคร
กูอึ้งเลยเมื่อกี้
ใครใครเปิดไฟอ่ะ
มึงเห็นไอ้แค่สตีฟโผล่มาปะเมื่อกี้กูเห็นมันโผล่มา jump scare เนี่ย
ทำไมมีไฟอยู่ข้างล่าง
เอาแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นไอ้สตีฟมันโผล่มา jump scare ตรงเนี้ย
ใช่โอ้ใครตีวะ เอาแล้วทำไมไฟไฟมันหายไปอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยมีเสียงมีเสียง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
<laughs> ไอ้ก้าวเห็นใช่ไหม
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก้าวมึงเห็นใช่ไหม
Herobrine ใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
เอ้า
ไอ้ฮีโร่บายตรง
โอ้ยเสียงเสียงอะไร โอ้ เสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็น Herobrine อะ
เราต้องเราต้องอยู่เป็นก้อนกันไว้ตรง เราต้องจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไว้
ไอ้ตรงโดนไฟตีไหม
เมื่อกี้เห็นที่เสียง Herobrine อะเห็น Herobrine อะเอ้ยอะไรอะ
เอ้า อะไรอะ
โอ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เห็นไหมนะ
ไหนวะ วะ
ไหนวะ
<coughs> Wish you back เฮเลนอะไรนะใช่ไหมนะข้างล่างหน้าหน้าเนี่ย
ไหนวะ
ล่างไหนวะ
เนี่ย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 มองอยู่เนี่ยใช่
อ๋ออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋อมันแค่มาจ้องมอง มัง
<laughs> บังใหญ่ เมื่อกี้เขาเห็น Herobrine ด้วย
มังนะ
อยากรู้ว่าแสงข้างล่างมาจากไหนวะ
มันอยู่ดีๆมันก็โผล่มา jump scare ไอ้ก้าวเว้ย ไอ้ก้าวมันเห็นอยู่
อ๋อ
แม่งยืนเป็นตัวเป็นตนเลยเมื่อกี้
เสียงแบบโอ้
ไอ้ตรงมันมองไอ้ตรงมันมอง
เมื่อกี้เห็นหน้า Herobrine คนน่ากลัวเลย
ไอ้ตรงมันมองไอ้ตรงมันมองน่ากลัวว่ะไปก่อน
ฉันกลัว
อืม เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ มันโผล่มา jump scare เก้าเหรอ อย่า
เอาจริงมันมีศึกหนักกว่านี้นะมันจะมีตัวหนึ่งที่พุ่งมาฆ่ามันมึงทันทีที่มึงมองหน้ามันอะ
โอ้โอ้โคตรเจ็บโคตรเจ็บ เขาอยากรู้ว่าแสงข้างล่างมาจากไหนวะ ตอนที่เรามองได้อยู่ที่ข้างๆอะข้างล่างตัวเนี้ยตัวเนี้ย มาจากไหนวะ
น่าจะเป็นพระอาทิตย์
ไม่แน่ใจว่ะ
เนี่ยแสงข้างล่างมันมา มันแบบ มีแสงอะไรสักอย่าง
เป็นค่ำคืนที่น่ากลัวมาก
ใช่ จะแกตุยหลังฉันแล้วก็
เมื่อไหร่มันจะผ่านวันนี้ไป
ไม่เหมือนโดนอะไรบางอย่างบังอยู่อะ เฮ้ยมันมีแสงเฉยๆอะ แสงหลอกอะ
พระจันทร์วาร์ปได้
เออทำไมมีแสงวะ
เห็นไหมเห็นไหมเหมือนมีแสงเลย มีใครเป็นผู้กล้า
เฮ้ย
ด้านล่างฐานอะด้านล่างฐานมันมีแสงอะ
หาญ ใช่คุณดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยหรือก็มีแสงมาเฉยเลย หรือว่าท้าทายให้เราขุดลงไปวะ มี
ว่ามันเชื่อไม่ได้นะตรง
มีใครกล้าหาญบ้าง เป็นพระเอก เอออะไรวะขาว
แน่นอนว่าไม่ใช่กูไว้ตรง
ๆมันไม่น่ามีใครทำอย่างนั้นได้นอกจากชายผู้นั้นผู้เดียว นี่มันมี
กาวไปแล้ว
ใช่เหรอ ก็ไปไหม
กูลงมาดูบ้าง
อ๋อ <laughs> ลงไปดูพุ่งเข้ามา ตายเลย
เออ
ถ้าเกิดมันพุ่งมาทีเขาจะตกใจมากแล้วเขาก็โดดอาจจะโดดตกไปตาย
มันมองเราเป็น หรือว่ามันต้องการการเต้นเดี๋ยวกูเต้นเนี่ยมัน
ก้าวไปก้าวลงไป คือเขาปวดฉี่แล้วก็ไม่อยากไปฉี่
โอ้มันต้องการการเต้นรำหรือเปล่า
<laughs> เต้นรำแล้วว่าใช่
เต้นรำ
โอ้ย อะไรวะก้าว
ต้องการการตบมือ
มัน
ต้องการการตบมือ
เฮ้ย เสียงมันมันแว้ง มันวงมันวาย กลัวว่ะชายอยากโดดลงไปมากแต่กลัว กลัวคิดผิดใกล้ไปไหนนะ โอ้ยใครโดนอะไรวะใครโดนใครโดนอะไรวะอ๋อชายโดน คือตอนนี้เขาจะตายแล้วเนี่ยเลือดเต็มหน้าเขาเลยอะ
ทำไมเสียงซาวมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลย เสียงซาวมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อย
ใช่เหรอ เออไม่ใช่
มันเริ่มแบบอืม
ใช่แบบมัน ถ้ามันแรงขึ้นกว่านี้คือเราตายเลยอะ แต่ได้ที่ขุดไม่ได้ใช่
กูขอแค่ดาบพอ
ใช่
เฮ้ย อืม
อะไรวะชาย
เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ปกติมันจะเป็นตาแบบหลอดแก้วใช่ไหมแต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงอืมอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม ใช่เหรอ โอ้สะดุ้ง <laughs> เมื่อกี้เปิดเสียงสุดแล้วก็กำลังฟังอยู่ว่าเสียงกระดิ่งเหรอวะ
เฮ้ยโอ้โหบล็อกตก
ฮะ เขาโดนเขาสะดุ้งแน่ เอาจริงเราไม่เสียดินไปเยอะหรอกหลังจากที่อ่า ก้าวอาจจะมือลั่นแล้วตกลงไปเขาเขาตกลงไป
ไอ้หมอหน้ามันมองเรามานานแล้วนะ
ไม่มันเป็นแค่การทักทาย ซึ่งเรารอดแล้วชายเรารอดแล้ว เราผ่านแล้วเย่ก็พุ่งมาใส่ เฮ้ยกลัวกลัว เฮ้ยเอ้าไม้จากไหนเนี่ย
ทำไมคืนนี้เราไม่เจอ Slender Man นั่นวะ Slender Man ที่มีฟันปีศาจอะ
ไม่มันมันให้เราคืนนึง เราเพิ่งมาเล่นนะชาย
มันปล่อยมันปล่อยวาง
เฮ้ยไปวาง เฮ้ย เสียงแบบ
แล้วกันเต็มดวง
มันเสียงเสียงแบบมันแบบ
หมาป่าพร้อมแล้ว
ตือเสียงแบบ เอ้าไอ้น้อยเข้ามาเฉย
แต่แบบหลอนมาก
ใช่ไอ้น้อยเข้ามาทำให้
ไอ้กล้องยังเช้าแล้ว ตรงยังเช้าแล้ว
ใช่
แมนฟอก
ไอ้น้อยเข้ามาเปิ๊บเปิ๊บจะตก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 ไอ้น้อยเข้ามาทำให้เสียงเกมการฟังเข้ามาฟังยากขึ้นกว่าเดิม เอ้ยหายไปแล้วเอ้าฟ้ามืดเลย
เฮ้ยเช้าแล้ว นี
โอ้ย alone Are you never alone
่ อ่า
เรารอดแล้วล่ะมันผีมันจะไม่โผล่มาตอนเช้า
แต่ว่าไอ้ไอ้กวางมันจะโผล่มานะเว้ย
ตรง ตรงไปตรงมาดูเลยนี่
ไอ้กวางโง่นั่นนะ มันแค่ไล่เรา
ใช่
เย้ พระเจ้ามาแล้วภารกิจเราคือขุดไม้ให้เยอะที่สุดนะ หรือว่าไงเอ้าไปไหนกันหมดแล้วน่ะ
ลงลงมาด้านล่าง
อ้าวเหรอ ลงมาไม่รอเลย โอ้โหใครขุดเลยวะเนี่ยเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย อยู่ข้างล่างกันหมดเลยเหรอ โอ้ยเจอหน้าเก้า
ใช่ใช่
เออ โอ้ยก้าวขุดดิน เอ้าชายอยู่ไหนตอนนี้เห็นแต่ก้าว
ด้านล่าง
ล่างสุดเลยเหรอ
อืม
โอเคแล้วเราชนะละ
เฮ้ย
เออว่าชาย
เฮ้ย
เออพระเก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ชายโดน
โอ้ ยมึงให้กูหยุดยืนไม่ได้ไหม
ผู้ชายใส่หัวใส่ โอ้ย creeper โอ้